อันนี้ครับพาไปดูนี่ครับต้องแต่งกิ่งด้วยครับต้นกล้วยเนี่ย
แต่งค่ะ
อ๋อนี่ห่มดินครับ ห่มดินจะมีฟางแล้วก็มีปุ๋ยคอก แล้วก็ใส่ปุ๋ยน้ำหมักด้วยเขาเรียกว่าแห้งชามน้ำชาม
ค่ะ
เดี๋ยวแม่ตาลจะพาไปดูว่า
<laughs>
นี่ทำมาประมาณ ปีหนึ่งได้ไหม
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงปีเราขุด
มันทำเดือนมิถุนา
โอ้ก็จะครบขวบปี
นี่ไงต้นเกาลัด
เมษาพฤษภาอีก 2 เดือน
เกาลัด
นี่คือต้นเกาลัด
ค่ะ
ว้า นี่ครับนี่ผลผลิตโคกหนองนาครับรออีก2 ปีได้กินไหมเนี่ย
ไม่ทราบ <laughs>
ไม่ทราบ
การเดินทางของพัฒนากรออนทัวร์ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา เพื่อตามหาความสุขของพี่น้องในพื้นที่ต้นแบบ
โอเค
สวัสดีครับพี่น้องป้องไปครับเมื่อนี้เฮามาเยี่ยมชมโคกหนองนาครับบ้านของแม่ตาลที่อำเภอท่าอุเทน วันนี้มาเห็นไหมครับความอุดมสมบูรณ์มันมาในโคกหนองนามีนกมาด้วยครับ นกมาติดตะข่ายแต่เราก็จะปล่อยมันเพราะว่า ถือว่าเป็นระบบนิเวศครับนกก็จะบินไปบินมาแต่สิ่งที่สำคัญคือโคกหนองนาจะสร้างอาหารสร้างชีวิตที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนครับผม
ก็ ภูมิใจ แต่ก่อนก็คิดเสียดายว่าที่ดิน ทีนี้ไม่เสียดายละ
ไม่เสียดายแล้ว
พอข้าวก็ยังเหลือกิน
ภูมิใจ ใช่ไหมข้าวยังเหลือกิน
ค่ะ ค่ะไอ้ทีนี้จะได้กินของพวกนี้อีกนั่นไงแฟนก็จะตักน้ำตรงนั้นล่ะ
โอ้
มาลดอ่ะฉันไม่เอา
อ๋อตักกระบวยอย่างนี้เลย
ค่ะ
ได้ออกกำลังกายด้วยนะแม่เนาะ
<laughs>
นี่ครับ นี่ครับพื้นที่โคกหนองนากี่ไร่ครับแม่ตาลครับ
3 ไร่ค่ะ
3 ไร่นี่พื้นที่โคก
เนี่ยฝีมือตัดเอง
นี่
ตัดหญ้า
ตัดหญ้าเองเอามาห่มดินตัดมาห่มดิน
ตัดเอง
นี่ครับ
ตัดเอง
นะครับนี่เป็นคลองไส้ไก่ นะครับ
200 เมตร
200 เมตร
ของไส้ไก่เนี่ย
โอเคนี่เชื่อม ว่า
เราอะไร
จัดการยังไงเนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ยเราจัดการยังไง เราจัดการยังไงการปลูกการดูแลการรดน้ำ
ก็ แบ่งให้แฟนเป็นแกมีแรง ให้แกรดน้ำกระบวย ฉันชอบสบายสงสัย ฉีดน้ำจากบ่อบาดาล
กินน้ำ
บริเวณนี้ที่สายยางมันถึงค่ะ
ครับ
นอกนั้นก็แฟนเขารับผิดชอบ
ครับ
ปลาแฟนก็รับผิดชอบถ้าวันไหนเมาก็คงไม่ได้กิน หล่น
มาแล้วนะเรารดน้ำยังไงครับเรารดน้ำยังไง
ไม่ได้รดทุกวันนะหัวหน้า
ทุกวัน อาทิตย์หนึ่ง
ไม่ใช่อาทิตย์ 2-3 วัน
เราห่มดินด้วยใช่ไหม
ห่มดิน มันได้ประโยชน์มากเลยนะห่มดินน่ะ
ใช่เราให้ฟังดูมันได้ยังไง
แต่ก่อนมันจะไอ้ต้นตะกบ มันจะไม่ขึ้นมันก็จะ เหี่ยวเฉาอยู่นั่นแหละพอฉันเอา ดินเอาไปห่มดินแล้วมันขึ้นแล้วนะตรงไม้ใหญ่
อ๋อจากเดิมเนี่ย
มันได้ประโยชน์มากเลย
มันไม่ขึ้นเนาะพอเราห่มดิน
ค่ะห่มดินแล้วรู้สึกว่ามันจะ
อ๋อ
ออกยอดใหม่
โอเคครับ ผลิตเกิดขึ้นรายได้ที่เกิดขึ้นตอนนี้มีอะไรบ้าง
ยัง พันก้าก็มีแต่เพื่อนเขามาขอยังไม่มีรายได้
แบ่งปันครับปลูกกินเองมีไหมผักสวนครัว
ก็ มีบ้างมันไม่ค่อยมีเวลาน่ะ
ไม่มีเวลาเนาะ
ค่ะ
แต่ก็เห็นผลเนาะเห็นผลผลิตเกิดขึ้น
ค่ะได้ดี
โอเค เป็นกำลังใจให้แล้วก็ชื่นชมครับเดี๋ยวเป็นตัวอย่าง
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ของศูนย์อื่นๆนะครับเดี๋ยวมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
ตะไคร้ก็ไม่ได้ซื้อแล้วดูดิตะไคร้
ครับผมโอเคครับขอมาก่อน
แบ่งปัน
แล้วเราทีนี้เราได้เราก็ต้องแบ่งปันเพื่อนอีก
ทีนี้มีคนขออีกแล้วพรุ่งนี้อะไร
ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
เพื่อนเขามาขอแล้ว
มีความสุขไหม
มีความสุขค่ะไม่ได้ไปอยู่บ้านละ
ใช่ไหม
บ้านสองหลังไม่ได้ไป
อยู่ที่สวน
อยู่นี่เลย
โอเคฝากบอกเพื่อนๆหน่อยครับพูดอะไรให้เป็นกำลังใจกับคนที่อยากจะทำโคกหนองนาตอนเนี้ย
ค่ะ
เรา
ก็
เชิญเพื่อนๆ
ขอบคุณนะคะ พัฒนาชุมชนนะคะ ที่ ผลักดันให้ฉันมาตรงนี้ นะตอนแรกก็ บ้าน ละที่ศูนย์เรียนรู้ ประกาศ ไม่มีใครมา พัฒนาการคุณตาคุณวิริยาก็เลยบอกไม่มีใครทำผู้ใหญ่นั่นแหละทำก็เลยได้ทำตอนแรกก็ทำตามหน้าที่ทีนี้มันก็ชอบไปเลย
ครับไปเลย
ชอบไปเลยค่ะ แฟนแต่ก่อนเขาบอกว่า
อ่า
ทำไปเลยนะโคกหนองนาจะไม่ยุ่งกับเธอนะ
อ่า
ทีนี้เขามา แมคโครมาจกแค่2 วันตามแมคโครเลย
อ่า
เห็นเขาทำไอ้เนี่ย
ครับ
ตอนแรกเขาเริ่มตรงนี้นะ
ครับ
พอมันเริ่มเว้าเริ่มโค้งแล้วเขาก็เริ่มสนใจไม่ทิ้งเลยไม่ไปบ้านเลยตอนนี้
อ๋อ โอเคครับ
<laughs> นอนอยู่นี่เลย
ครับนี่เราก็จะปล่อยให้ไปสู่ธรรมชาติครับไปเลย
ไปโน่นเอามาให้หนูปลูกหัวหน้า
ในแปลงนี้ นำเสนออะไรที่คุณครูทำ พาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อย
ความสุขของชุมชน โคกหนองนา คือทางออกที่จะสร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน เกิดความพอกิน พอใช้ พออยู่ พอร่มเย็น ตามแนวทางบันไดก้าวขั้นสู่ความพอเพียง